สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้ะมื้อนี้สาวเจวว่าเพิ่งมาแต่ไฮ่แต่นาเนาะว่าตอนนี้ก็มืดค่ำแห้งแล้วพี่น้องสาวเจวก็เลยสิมาหมักไก่ที่ซื้อมาจากตลาด ตอนเที่ยงนี่แหละจ้ะที่เฮาไปตลาดมาเนาะเฮาก็ซื้อไก่มาไว้เฮ็ดกินจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิมาหมักไก่จ้ะพี่น้อง เฮาหั่นได้หลายแล้วเนาะยังเหลืออยู่บ่กี่ชิ้นเองเนาะจ้ะเฮาก็สิมาหั่นต่อจนว่าแล้วพู้นแหละ เดี๋ยวมาหั่นก่อนเนาะเฮาค่อยใส่เครื่องปรุงเพียงมันให้เรียบร้อยจ้ะ อันนี้ก็มืดเครื่องนะสิประมาณทุ่มสองทุ่มบ่จักพี่น้องเอ้ยเฮาก็ยังบ่ได้เบิ่งนั่น ยังบ่ได้เบิ่งเวลาพี่น้องเอ้ย หั่นไปโลดจ้ะเพื่อให้แบบ บ่ให้มันหนาเกินไปจ้ะ ใส่เครื่องเพื่อเวลาเฮาไปคลุกหรือว่าไปปรุงเนาะเครื่องมันจะได้เข้าไปข้างในมันจ้ะ เฮาบ่เฮ็ดหนาเกินไปเฮาก็สิหั่นหั่น ออกพวกนี้เนี่ย แบบแบบนี้แหละจ้ะ พอบ่ให้มันหนาเวลาไปจีแล้วไปย่างมันก็จะได้แบบ สุกไวจ้ะแต่เฮาบ่หั่นมันก็สิสุกช้าข้างในมันก็บ่สุกข้างนอกมันก็สิไหม้ก่อนจ้ะ ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไก่เฮาอันนี้สาวเจวซื้อมาเป็นแพ็คเนาะจ้ะอันนี้เป็น ซื้อมาแสนแสนซาวพี่น้อง หัวจิงไคสาวเจวเก็บมาจากสวนเองจ้ะ ก่อนอื่นเนาะสิทุบหัวจิงไคให้มันแบบแตกๆก็น่าจะค่อยมาหั่นเพราะว่าจะได้แบบ บ่หนาบ่หยาบเกินไปเนาะจ้ะ สากกระเบือเฮาเลยพี่น้อง เฮ็ดก็ได้บ่ต้องไปสนมัน <laughs> อันนี้เฮาก็สิใส่ใบมันพร้อมเด้อจ้ะหัวจิงไคเฮาบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะเพราะมันบ่ค่อยงาม แต่ถ้าหัวจิงไคอยู่หน้าเฮาบัดมีแต่หัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องเอ้ย มันก็สิเสียงดังแน่เนาะ สาวเจวหั่นแล้วเฮาสาวเจวก็ยังสิไปตำใส่โคกอยู่ได้ บ่ฮู้ว่าพี่น้องเวลาหมักไก่เอือบไก่ประมาณแบบเนี้ย ใส่หยังแหน่พี่น้องถึงว่าสิแซ่บสาวเจวบัด มักสูตรแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ยใส่เกลือเป็นนัวน้ำตาลแล้วก็ ใส่หัวจิงไค เวลาปิ้งหยังก็ตามสาวเจวมักใส่หัวจิงไคเพราะว่าแก้คาวแล้วก็ให้เพิ่มความหอมมันพร้อมเนาะจ้ะ รู้สึกว่ามันสินัวแรง มีดเฮาก็ รู้สึกสิบ่ค่อยเข้าปานใดจ้ะ <laughs> พ่นใส่โคกพี่น้องถ้ามีดบ่เข้านี่ค่ะพ่นใส่โคกเนาะ มาพ่นแบบนี้ให้มันเข้าพี่น้องมันสิได้คมขึ้นเนาะนี่ถ้าเจลลองเห็นเมื่อกี้นี่ รู้สึกว่าดีกว่าเมื่อกี้นี่อีก ไข่แน่ขึ้นแน่ หั่นเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องต่อไปเนาะเราก็สิ เอาใส่โคกแล้วก็ตำเพื่อให้มันแหลกกว่าเดิมเนาะพี่น้องกว่ามันละเอียด จะได้แบบบ่หยาบหยาบเกินไปเนาะจ้ะใส่ลงไปเลยจ้า นี่ ใส่เป็นนวลลงไปเลย เครื่องปรุงหลักของบ้านเฮาพี่น้อง ที่เห็นใส่หลายนี่บ่แม่นว่านั่นโพดโพอย่าเพิ่งตกใจเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นนัวนี่เพราะว่าไก่เฮาหลายจ้ะเฮาเลยต้องใส่ละลายอะ น้ำตาลนั้นใส่บ่หลายปานใดดอกจ้ะเดี๋ยวมันหวานเกินไป เลี่ยนเป็นนัวแล้วยังสิหวานน้ำตาลอีกเนาะ เกลือใส่ลงไปแล้วจ้ะ ตำจนกว่ามันแบบละเอียดบ่เนาะก็บ่ต้องละเอียดมากแต่แต่ว่าตำให้รู้สึกว่ามันแหลกแล้วนะพี่น้อง มันแหลกมันแตกแล้วจ้ะ เฮ็ดไว้กินจ้ะพี่น้อง ถ้าเจลเริ่มใส่กระเทียมนะคะก็สิใส่กระเทียมลงไปพร้อมจ้ะเพื่อแก้คาวจ้ะ อืม กระเทียมมันก็หัวใหญ่เนาะมันเฮิงแล้วเนาะมันสีมันเลยแบบเริ่มไม่ค่อยดีปานใดแล้วจ้ะ เลยพี่น้องมันนี่โอ้ยลืมแต่จังได้กระเทียมมาเนาะ ใส่เข้าไปยังแสบยังหอมค่ะพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแห้งแล้วตอนนี้ <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาตำใส่เรียบร้อยแล้วเนาะจนว่าละเอียดบ่แล้วเราก็ใส่เข้าไปในหม้อเลยจ้ะ เราก็เลยบ่ได้ คน ถ้ามือบาดเนี่ยเอาไปคนเอาไปเห็นถืออีหยังสักอย่างพี่น้องยิ่งเกลือเป็นนอนโอ้ยแสบคักพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องขนาดถ้าละย่างกันนี่กินยังหอมเลยเนาะพี่น้องเอ้ย กระเซินสิไปย่างเนาะจ้ะยังสิหอมคัก สิหน้าตาเป็นตาแซ่บคัก สูตรมากสูตรนี่เฮาก็ใส่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องตามแบบบ้านๆเฮาแหละแหละที่พากันเฮ็ด กันมานี่แหละจ้ะ ต่อไปก็สิมาดังไฟเด้อจ้ะหลังจากที่เฮาคลุกคลุกเครื่องปรุงเฮาเรียบร้อยแล้วเนาะ ดังไฟเลยพี่น้องต้มก็ผัดอยู่ เป็นยัง ลงไปจังซี่เลยพี่น้องเฮาหาไม้อ้อยไฟเด้อไม้อ้อยไฟเฮาก็ ตะเกียบจ้ะ <laughs> เฮาตะเกียบมานะเฮ็ดไฟฟอยเนาะเฮาหา ไม้นี่บ่ได้ ทรงสิลุกอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันทรงสิได้อยู่บ่นี่ บ่นั่น หรือมันสิบ่ติดจ้ะแต่ว่าเฮาใส่ไม้เข้าไปข้างในแล้วเนาะ น่าสิได้อยู่แล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเฮาก็ถ่าย ไฟติดแล้วก็จนว่าเป็นถ่านหมดแล้วเดี๋ยวเฮาสิมาย่างเนาะจ้ะ หลังจากที่ถ่านเฮาแบบ ดังเรียบร้อยพี่น้องแล้วก็เป็นถ่านเรียบร้อยแล้วจ้ะเฮาก็สิมา จีไก่พี่น้องย่างไก่เฮานั่นเองจ้ะเดี๋ยวเฮาทดลองย่างก่อนนะพี่น้องย่างกินลองเบิ่งก่อนว่ารสชาติมันได้หรือยังถ้าว่ามันได้แล้วเฮาก็ โอเคก็สิใส่ถุงแล้วก็ เก็บไว้ในตู้พี่น้องเนาะไว้เฮ็ดย่างกินจ้ะ ถ้ามันบ่ได้เฮาก็สิปรุงต่อจ้ะ เจ้าเจ๊ก็สิย่างสามชิ้นไว้ก่อนเนาะเฮาสิกินข้าวเลยจ้ะเพราะว่าเพราะว่าเฮาแต่ละกินข้าว เฮาก็สิย่างสี่ชิ้นอ่ะจากสี่ชิ้นยันบ่อิ่มจ้ะพี่น้องเผื่อไว้ อืมพี่น้อง เริ่มสุกแล้วจ้ะอีกพางนึงเริ่มแบบเหลืองๆแล้วเด้อจ้ะ กลิ่นหอมแห้งค่ะพี่น้องตอนนี้ซีมนะอันนี้มันสุกแล้วเด้อจ้ะ สิซีมลองเบิ่งก่อน นี่ ซีมกันเลยจ้ะ อืม หอมแซ่บพี่น้อง อืมนี่แหละรสชาติ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ระหว่างย่างไก่แล้วเฮาเฮาซีมไปเนาะพี่น้องรสชาติมันโอเคแล้วรสชาติมันแซ่บพอดีหอมแล้วเฮาก็ สิมาใส่ถุงไว้เลยจ้ะที่เฮายังบ่ใส่ก็เพราะว่า ถ้ารอ ซีมมันก่อนเนาะพี่น้อง เฮาสิใส่เฉพาะแค่พอดีกินเนาะพี่น้องเฮาจะได้แบบ เพราะเฮาสิใส่แข็งไว้จ้ะตู้เย็นเฮาก็บ่ค่อยเย็นปานใดเนาะ จานมันบ่แข็งกับปานนี้ เอาแบบซ้ำพอดีเฮากินในรอบเดียวนั่นน่ะจ้ะ พับแบบนี้จ้ะพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเอ้ยมัวแต่อันนี้เฮาสิไหม้แล้ว พลิกก่อนพลิกก่อน กินก็เริ่มมาแล้วบ่แม่นกินหอมพี่น้องกินออกใหม่ๆ <laughs> เราก็มาพับแบบนี้เนาะจ้ะประมาณหกหรือเจ็ดชิ้นนี่แหละจ้ะ พอให้กินคาบเดียวจ้ะ อ่าพี่น้อง ใส่ต่อจ้ะ จักชิ้นแล้วเบิ่งเฮานับเบิ่งก่อนเฮาสิใส่ประมาณหกเจ็ดชิ้นนะสองสี่หก พอดีแล้วจ้ะ หกชิ้นเจ็ดชิ้นนี่แหละ พับจ้ะพี่น้องบัดนี้ นี่เฮ็ดอันนี้เลยจ้ะ จักสิอยู่ได้นานเนาะ เฮาก็สิบ่ให้มันอยู่หลายมื้อเนาะเพราะว่าตู้เย็นเฮาบ่ค่อยเย็นจ้ะพี่น้องแล้วมันก็สิบ่แข็งมันก็สิมีแต่ความเย็นเท่านั้นแหละถึงสิใส่ช่องฟรีซก็ได้ ย้านว่ามันเสียก่อนนะจ๊ะ เฮ็ดไว้กินจ้ะพี่น้องจ้ะ อันสุดท้ายพี่น้องถุงสุดท้ายจ้า มีอยู่สี่ชิ้น ก็ซ้ำนี่แหล้วเนาะจ้ะ อืม เรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นกันเลยจ้ะ อ่าพี่น้องสุกแล้วเด้อนี่ จะชวนบ่นี้ถ้าน่าสุกจังเหลือข้างนั่นจ้ะเรากำลังพลิกอยู่ นี่ อ้ากลิ่นหอมค่ะพี่น้อง มาสาวเจียวหิวเราบ่ทาอันอื่นแล้วเนาะว้าย <laughs> ติ้วขาวค่ะพี่น้อง จังได๋แล้วบัดนี้ มาซอยเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืม หิวข้าวเท่าใดแฮ่งยากคักบัดนี้ จิบข้าวเฮามาจากนาเองจ้ะมากินข้าวกันเลยพี่น้องมาเด้อกินข้าวสาวเจียวเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย สาวเจียวกินข้าวได้บัดนี้หิวข้าวแห้งแล้ว ตอนนั้นกินข้าวแลงอยู่นี่นะสองทุ่มกว่าแล้วไปจักนี่ อืมฮ้อนๆ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้แซ่บ สาวเจ้วขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ากับเมนูไก่สาวเจ้วมื้อนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจ้วเด้อจ้าสวัสดีสบายดีจ้า